การกลับมาครั้งนี้ค่ะพี่ยงถามมันยิ่งใหญ่มากยังไงครับพี่กับการจริงจริงก็กลับมาแบบตัวเล็กๆ <c oughs> เหมือนเดิมแหละครับยถึงว่าที่มาที่ไปก็คือว่าจริงๆช่วงอย่างที่เมื่อกี้พี่เกิดตอนที่เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์คือว่าเราทานาราบังกอกมาก็คือเริ่มต้นจากการที่ดูแลน้องๆนักแสดงให้กับบริษัทจีเอ <azo> ็สที่พี่ๆเขามาชวนให้เราดูแลแล้วเราก็พอเราดูแลนักแสดงปุ๊บเราก็เลยอยากทางานโปรดักชันของเราไปด้วยเพราะว่าเราเติบโตมาจากการเป็นผู้กับใช่ไหมครับ ทีนี้ระยะเวลาตลอดระยะเวลา12ปีกว่าเกือบ13ปีที่ทำหน้าดาวาังกอกมันเด็กๆหลยคนเริ่มเติบโตแล้วก็มีความแข็งและนักแสดงน้องๆนักแสดงครับเติบโตแ,แล้วก็แข็งแรงแล้วก็พี่รู้สึกว่ามันมันอาจจะถึงจุดที่เขาแบบว่าเราไม่ควรจะต้องมามีเขาเรียกแต่ละคนอยากน้องๆแต่คนล้วนล้วนล้วนอยากมีสิ่งที่ตัวเองอยากทําในแบบของตัวเองแล้วก็แล้วก็หลายๆคนก็จริงๆถ้าถามพี่ก็เหมือนกับลูกๆเราที่เขาเรียนจบมหาลัยแล้วเขาแบบ เขาอยากทางานเขาอยากมีชีวิตที่เป็นอะไรก็ตามแล้วก็เขารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่พอมาถามพอจริงๆในใน,ในฝั่งพี่ๆผู้ใหญ่ก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊อะอย่างพี่พี่บอมพี่ปิงต่างคนต่างก็มีความชอบหรือความสนใจที่ที่ใหม่ๆแล้วกันฮะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการการบทความสนุกกับ <ừ> สิ่งเก <ừ> ่า <ๆ S 2> แต่เป็นเรื่องว่าเฮ้ย <ๆ S 2> เรามีเรามีสิ่งที่สนใจใหม่ความสนุกใหม่ที่เราอยากจะลองไปต่อกันเหมือนกับ น้องๆนักแสดงเก่าเหมือนกันเลยครับก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราก็ที่คายอันเก่าแล้วเราก็ไปเริ่มสร้างสิงส่งใหม่ๆของตัวเองกันโดยที่ในการสร้างสิ่งใหม่ๆนั้นจริงๆเราก็ยังทํางานแจมกันอยู่ในหลายๆพาร์ทในเบื้องหลังก็เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตจะได้เห็นว่าโปรเจกต์ที่พวกเราได้แจมกั่กับน้องๆหรือแจมกันกับน้องๆที่เป็นนักแสดงที่เราเคยทางานด้วยแล้วก็หรือแม้กระทั่งว่าน้องๆที่เคยทํางานเป็นพนักงานหรือฟรีแ l น n ์ e ของเราเนในอนาคตรครับก็เลยเป็นที่มาของการว่า ในพาร์น,นี้วันนี้พี่กับพี่ปิงก็เลยจะมาแนะนำบริษัทใหม่ของพวกเราที่ส่วนตัวพี่เองอ่ะพีโ่โฟกัสงานของพาร์ศิลปินที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปินไอดอลครับแล้วก็พี่ปิงยังโฟกัสทางด้านพาพนนร์โปรดักชันเหมือนเดิมครับพีบ่เลเคือมันมีอะไรยังไงบ้างที่ไบคีนทาดานี่คือเป็น,ปนบริษัทแม่ทาดาเป็นบริษัทแม่ครับก็คืออย่างที่บอกว่าทาดาเป็นที่มาจากว่าเหมือนมาจากเสียงที่ว่าเราบอกว่าทาดา คือความรู้สึกว่าเวลาเราทําอะไรเสร็จแล้วเราแบบเราอยากจะเปิดตัวหรือเราอยากจะภูมิใจนําเสนออะไรกับกับใครอะไรก็ตามเนี้ยตอนที่เราคิดชื่อน,นี้มีน้องๆมาเสนอชื่อน,นี้เราเราชอบเพราะว่าพอเป็นบริษัทแม่เดี๋ยวจริงๆในในบริษัทเล็กๆของเราหรือลูกๆของเราเนี่ยก็จะมีงานต่างๆที่มาแตกต่างกันไปมีทั้งศิลปินมีทั้งโปรดักชันวันหนึ่งก็อาจจะกลับมามีนักแสดงก็ได้ในอนาคตหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจหรือแบบอาจจะมีงานอื่นๆที่ที่ตามมาเราก็รู้สึกว่าถ้าบริษัทแม่มีชื่อว่า เราตั้งใจทํางานแบบแล้วแล้ว,ลวพอเราตั้งใจทํางานแล้วเราอยากภูมิใจนําเสนอมันก็เลยรู้สึกว่ามันลงตัวกันที่เราจะชื่อทาดาอินเตอร์เทนเมนต์ครับครับบริษัทรุ่ในอะไรบ้างคะบริษัทรุ่งจริงในฝั่งที่ตัว,ต,วตัวพี่ดูแลก็คือเราจะมีซันเล่เมิวสิกที่เป็นบนริษัทที่ดูแลศิลปินผู้ชายครับแล้วก็ไอริแลบจะเป็นบนริษัทที่ดูแลศิลปินผู้หญิงที่ต้องแยกเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราทางานในการดูแลน้องๆน,น,นักสแสดงที่ผ่านมาเราคิดว่าวิธีการดูแลน้องๆแล้วกันว่าน้องผู้หญิงกับ ดูแลที่ค่อนข้างแตกต่างกันไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันซึ่งพี่คิดว่าถ้าพนักงานหรือคนที่ทํางานกับน้องมีความโฟกัสหรือเหมาะสมเหมือนเหมือนเข้ามารู้เลยว่าจะต้องมาทํางานกับศิลปินที่เป็นกลุ่มแบบไหนที่ว่ามาดูได้โฟกัสกว่ามาดูเหมาะสมกว่าก็เลยเป็นที่มาของการให้มี2บริษัทที่ดูแลศิลปินทั้งผู้ชายผู้หญิงแยกกันไปครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการทางานจริงการทํางานเราจะทํางานร่วมกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับนครับค ใช่ครับก,ก็เป็นเป็นเรื่องว่าจริงๆพี่ปิงก็ยัง,ลงหลงไหลในการทำคอนเทนต์อยู่ <c oughs> แล้วก็ส่วนตัวพี่เองจริงๆพี่ก็ยังจริงๆถามว่าพอโตเราโตมาจากการมุ่งกับเราก็ยังอยากทํางานกํากับอยู่แต่ว่าแค่ว่าวันนี้เราอยากโฟกัสในการทํางานศิลปิน <c oughs> ก็พอพี่ปิงบอกว่าตัวเองยังอยากทํางานโปรดักชั่นหรือทำงานคอนเทนต์อยู่ผบอกเฮ้ยพี่ัก็ดีเหมือนกันปิง ในอนาค,คตพี่อาจจะมาเป็นโปรดิเซอร์แล้วพี่กำกับา <laughs> มา,ามาเป็นโปรดิเซอร์ให้พี่บ้างเพราะว่าพี่อาจจะไม่มีแรงไปนั่งเซตอัพสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่มีเวลาไปโฟกัสแต่ว่าจริงๆไอ้อะไรความรู้สึกในการอยากกำกับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเรามีเรื่องอยากเล่าเราก็อาจจะบอกพี่ปิงมาโปรดิ้งให้พี่หน่อยดิแล้วก,แวก็แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขอรุกไปกำกับเลยก็เลยเป็นที่มาว่าพี่ปิงเลยเปิดเทานี้ขึ้นมาครับแสดงว่านา,าดานี่ยังคงจะปั้นศิลปินนะักแสดงอะไรออกมาเหมือนเดิมไหมอย่างคนก็ยังเป็นนิกัตนาดาวยังยังทำในคอนเทนต์แบบนั้นอยู่ <Idol. S 2> จริงๆถ้าพูดถึงความชัดเจนในวันนี้ในสิ่งที่พี่โฟกัสอยู่จริงๆคือศิลปินไอดอลเป็นหลักครับรใช่ครับนักแสดงถ,ถ้าจะมีบริษัทดูแลนักแสดงเกิดขึ้นในอนาคตก็อาจจะเป็นเราได้เจอพูดคุยกับน้องๆบางคนที่เขารู้สึกเขาอยากทําสิ่งนีแ้แล้วเราอยากประแจมกับเราแล้วเราก็ลงไปร่วมทํากันกับเขาแล้วก็น้องคนนั้นก็อาจจะมาเป็นคนบริหารหรือหรือจัดก,การในสิ่ง,งนั้นตัวพี่เองอาจจะไม่ได้ลงไปโฟกัสสิ่งนั้นครับคือตั้งเพื่อมาเป็นในทางสายดนตรีอย่างเดียวถูกไม อันที่พี่โฟกัสอยู่ใช่ไหมจริงๆทาดาจะมีคิดว่าในอนาคตอาจจะมีบริษัทลูกที่เติบโตขึ้นทำงานหลากหลายแต่ตัวพี่เองอ่ะตอนนี้คือโฟกัสันเลกับไอรีแลบคือศิลปินที่เป็นไอดลอลเท่านั้นครับตอนนี้กนอยากรู้ค่ะพอเราตั้งใจที่จะปลกปั้นศิลปินที่เป็นไอดอลอยากรู้ไอดอลของพี่ยงเนี่ยมีภาพยังไงแล้วมันจะแตกต่างตอนนี้ต้องเข้าใจว่าไอดอลในเมืองไทยมันเยอะตลาดมันว่างของเรามันจะแตกต่างยังไงคือเออ เอาของพี่แล้วกันนะพี่ก็ไม่รู้จริงๆไอดอลในความหมายของของของคนทาง,งานส่วนใหญ่คนอื่นๆเขาเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าศิลปินไอดอลคือศิลปิน่ต้องมีที่ต้องมีการ g r o o m ิ่งหมายถึงว่าต้องมีการกรูมมิ่งเขาอะหมายถึงว่าเราเราจะต้องช่วยช่วยกันทําให้เขามีภาพลักษณ์ที่ดีทําให้เขามีความสามารถที่ดีแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือได้ได,ได,ได้ได้ลองติดตามศิลปินไอดอลต่างประเทศแล้วก็คนพบว,ว่าชื่นชอบในมาตรฐานเขาแล้วกันคือเราไม่ได้อยากเป็นศิลปิน ในใน,ในการทํางานเพลงแบบนั้นนะแต่ว่าเราชื่นชอบในมาตรฐานแบบนั้นนะว่ามันน่าสนุกดีถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะลงมาทํางานศิลปินทีฟ็อไทยของเราแล้วแล้วทำให้ได้ไปถึงมาตรฐานนั้นมันเป็นความท้าทายใหม่ของเราแล้วกันเหมือนตอนเราทำหนังทำซีรีส์อ่ว่าพอเราทํหนังซีรีส์แลเรารสึกว่าเราเห็นงานคอนเทนต์มืองนอกแล้วรู้สึกว่ามันมีมันมีมาตรฐานอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกสนุกที่จะท้าทายตัวเองในการลงไปทําให้ถึงมาตรฐานนั้นวันนี้พี่ว่าสําหรับพี่ก็คือ การลงมาทำศิลปินไอดอลอ่ะมันคือเห็นมาตรฐานนั้นแล้วเราอยากไปให้ถึงครับเบสคือทีป๊อปใช่ไหมของเราทีป๊อปครับทีเด็กทีป๊อปนะฮะแต่ว่าอยากพาทีป๊อปไปเกิดไงครับอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะปั้นไอดอลเราอยากจะปั้นไอดอลอ่ะพี่มันเป็นเรื่องเราคือที่ผ่านมาแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยคือตอนตอนช่วงวัยเด็กเราก็จะกลัวเราก็จะทํางานแต่สิ่งที่เราถนัดและคุ้นเคยเช่นตอนกำกับแฟนฉันเสร็จใหม่ๆก็จะมีคนมาชวนไปทำละครแล้วก็จะกลัวเราทำไม่ได้หรอกเงี้ยแต่พอวันหนึ่ง เราเคยลองเปิดประตูบานใหม่ๆแล้วเราคนพบว่าไอ้ประตูบานใหม่ๆอ่น้นมันพาเราไปหาประสบการณ์ที่มันตื่นเต้นและสนุกเต็มไปหมดเลยอะ่ะวันที่พี่ทําซีรีส์ครั้งแรกวันนึกออกใช่ไหมเวลาเราทำอะไรใหม่ๆหรือพอทำซีรีส์ครั้งแรกปุ๊บวันที่เราลองทํานาดาวมีสิทิครั้งแรกคือประสบการณ์ใหม่ๆนะมันทำให้รู้สึกว่าคือพี่ก็โตแล้วทํางานมาสักพักระยะหนึ่งแล้วเวลาทาอะไรที่มันซ้ำๆเดิมเราจะรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นกับงานที่เราทําแต่พอเวลาเราลงไปทําอะไรใหม่ๆเช่นตอนทำฮอร์โมนครั้งแรกตอนทำนาดาวมีสิทติบคร็จแบบนนั้ มันทาให้อดีเดีเราหลังมันทําให้แบบเรารู้สึกกลับไป,ไปเป็นเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นทํางานให,ใหม่ๆอีกครั้งแล้วเราสนุกกับมัน <im isas> พี่ว่าตอนนี้ศิลปินไอดอลที่พี่จะทำอ่ะมันทําให้พี่รู้สึกแบบนั้นมันก็เลยทําให้เราอยากลองลงมาทมํนสักตั้งหนึ่งในน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของของการทำงานตัวเองแล้วมั้งฮะเดี๋ยว <c oughs> จบวันนี้คงจะเกษียณแล้วร <c oughs> ครับก็ส่งต่อให้พี่ติงอยากรูนิดนึงค่ะอย่าง <c oughs> ช่วงนี้แน่นอนว่าถ้าเราจะต้องปั้นไอดอลครับปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือหลายๆคนจะทราบข่าว เราจะต้องคัดเลือกคนหไงเพราะเรื่องในอดีตมันอาจจะกับเราต้องมีการไปแบบศึกษาโปรไฟล์เขาลึกขนาดนั้นแค่ไหนเพราะว่าปัจจุบันที่ลูกอาจจะเห็นข่าวแบางคนูขุดอดีตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องไม่ต้องตอนทำศิลปินในตอนนี้แล้วฮะจริงๆน่ะสมัยนั้นเราบรรองอพวกเราทำสิ่งนี้อยู่แล้วครับวิธีของพี่นี่คือไปสกรีนขนาดไหนที่มันสุด,สดเลยอ่าจริงๆไม่ไม่เชิงอย่าเรียกว่าสกรีนเลยครับเรียกว่าจริงๆแล้วเราเราถ้าเราจะชวนน้องๆนักแสดงคนน้องๆคนไหนเข้ามาเป็นศิลปินสุดหัดนเราหรือเข้ามาเป็นนักแสดงสุดขออองงเเรรราาา่่ะพีวตู้้จัก เข <nenhum> <meio S 1> าให้ให้มากในระดับที่เราจะรู้ <AF> ได้ละกันในวันนั้นก็คืออย่างตอนทอมอลลิเจนอ่ะพี่ก็ส่อง IG ไอจไล่ไปบทดูไอจีไอจน้องเขาปุ๊บอ๋อมีเพื่อนคนนี้ตามไอจเพื่อนคนนั้นปุ๊บดูคือไม่ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องเขาเรียนไม่ใช่เรื่องแบบคือเราแค่อยากรู้จักน้องอะ่ะก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราเขาเขาใช่คนทำงานศิลปินหรือนักแสดงที่ ที่ตรงกับสิ่งที่เราจะมองเห็นหรือเปล่าอันนี้เป็นเป็นความตั้งใจหลักๆมากกว่าครับซึ่งพอเป็นความตั้งใจหลักปุ๊บมันก็จะทำให้เรารู้ไปเองว่าอ๋อน้องเขามีคาแรคเตอร์แบบไหนเขามีลัสไตล์ยังไงเขาไม่เด็กแบบไหนมาก่อนอะไรเงี้ครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,มได้ถึงขั้นปิดกั้นว่าเด็กที่ดูมีความแสบซ่าแล้วเราจะไม่รับเขาไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องแค่ว่าเราก็จะเอาเขามาแนะนําให้ความเข้าเข้าใจในการใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงนี้อะไรเ่งี้ครับแต่เด็กที่พี่โยงพัดมานี่คือดัง เป็นความสามารถของทีมงานและน้องๆด้วยตัวเขาเองด้วยครับจริงๆหลายๆคนเขาก็จริงๆหลายๆคนก็อาจจะเติบโต,บตมาอาจจะเริ่มต้นจากการที่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะจริงๆช่วงเวลาวัยรุ่นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ค้นหาตัวเองใช่ไหมฮะเขาอาจจะมีบุคลิกที่ยังไม่ลงตัวความสามารถก็ยังไม่ไม,ไม่ไม่ใช่แต่ว่าน้องเขาอดทนในการที่จะขัดเกลาตัวเองให้เวลากับตัวเองในการพัฒนาตัวเองจริงๆจริงๆการทํางานในตรงเนี้ยข้างหน้าอาจจะดูสวยงามแบบแต่งตัวสวยๆแล้วหล่อไปงานแต่จริง เวลาฝึกฝนน่ะมันเหนื่อยแล้วมันยากมากครับในการที่จะไปถึงจุดที่สําเร็จได้ครับเด็กๆส่วนใหญ่คนที่มองข้างนอกจะต้องข่าวสะอาดดีอะไรเงี้ยรายการปั้นลองมองยังไงมาตรฐานของเราไอดอลมันต้องเป็นยังไงพี่ว่าจริงๆเขาน่าจะต้องเป็นคนมีทัศนคติที่ดีแต่ข่าวสะอาดระดับไหนพี่ว่าตอนเราช่วงชีวิตที่เราเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีการลองลองแล้วผิดบ้างลองแล้วถูกบ้างแล้วเราก็จะเรียนรู้เติบโตจากประสบการณ์ เก่าๆนอดีดหลายๆครั้งราอาจจะผิดพลาดแต่จริงการผิดพลาดน้าเผยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทําให้เราได้เรียนรู้และเติบโตได้ดีที่สุดยเงี้ยคะก็เลยไม่ได้มีปัญหากับการที่ถ้าจะมีเด็กบางคนที่ในอดีตเขาอาจจะมีความผิดพลาดแต่ถ้าเกิดเราได้พูดคุยกับเขาแล้วเราเห็นทศัศนคติเขาแล้วร,รู้สึกว่าเขาดูเป็นเด็กที่น่าจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็พัฒนาไปต่อได้เรื่องเรื่องทศัศนคติเรื่องสังคมเรื่องประเด็นต่างๆอ่ะพี่ว่าอันนี้อันนี้มากกว่าครับคือทัศนคติสําคัญมากซึ่ง ถ้าติมันจะรู้จากการที่เราได้พูดคุยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขาสักระยะหน,นึ่งครับจริงๆตอนนาดาวอ่ะเวลาเข้ามาปุ๊บน้องๆก็จะเป็นนักแสดงกันเลยพอมาเป็นตอนที่เราทาแบบนี้ปุ๊บอ่ะมันก็เลยมีช่วงเวลาที่เราจะเรียกว่าเป็นศิลปินสุกขัดคือเรามาลองเรียนรู้กันก่อนรจริงๆบางทีบางทีการแค่นั่งสัมภาษณ์หรือออดิชันปุ๊บเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นแต่พอเราได้เริ่มต้นเทรนด้วยการฝึกด้วยกันในช่วงเวลาปีครึ่งสองปีนี้มันคือช่วงเวลาเด็กฝึกอ่ะเราก็เราก็มาด สรุปไหมกับการทํางานกับเราแล้วพี่อได้คุยเจอน้องแล้วน้องอะเป็นเด็กแบบที่เราคิดว่ามองเห็นเขาในการทํางานต่อด้วยกันไหมครับถามนิดนึงค่ะโปรแกรมฝึกเด็กฝึกของพี่ยงโหดไหมคะก็ส่วนตัวพี่ว่าไม่โหดแต่ว่าเวลาเด็กๆพูดก็จะมาบอกว่าโหดหรือเปล่าหรือเวลาคนอื่นงน้องบอกมาก็อาจจะ่าโหดโหดมันอาจจะเป็นเรื่องว่าว่าไม่ไม่ใช่โหดเรื่องเราดูแต่ว่ามันเป็นโหดเรื่องว่ามันมันหนัก คืออย่างจริงเด็กๆทนดีทั้งน้องผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยจริงๆอย่างเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งอ่ะฝึกมาแล้วปีครึ่งแล้วก็การฝึกมาปีครึ่งของเขาคือไปเรียนหนังสือตอนเย็นต้องมาซ้อมทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเป็นเวลาต่อเนื่องมาเพราะว่าการร้องเพลงการเต้นมันเป็นสกิลหมายถึงว่าถ้าทําสม่ําเสมอมันถึงจะเก่งขึ้นได้ครับดังนั้นดังนั้นมันค่าไม่ได้อะเบสิกหมายถึงว่า เราไม่สามารถแบบว่าอยากเป็นศิลปินเต้นได้แล้วเราก็ข้ามเบสิกมันไปได้เลยมันทำไม่ได้ดังนั้นการที่จะทให้เบสิกเราแข็งแรงมันคือคือการให้เวลาในการฝึกซ้อมฝึกฝนอย่างสมเสมอและวต่อแล้วโปรเจกต์จะเริ่มเมื่อไหร่ครับโปรเจกต์แรกที่ได้เห็นกันสำหรับในส่วนนี้อ่าโปรเจกต์แรกที่จะที่ที่ทางชาดาจะนําเสนอก็คือศิอลปิน วงเกิร์กรูปชื่อชื่อว่าวงมิกฟู้ดซึ่งน้องๆประกอบไปด้วยเมมเบอร์5คนครับแล้วก็เราจะเดบิวต์ซิงเกิลแรกตอนเดือนมีนาในคมนี้ครับครับโปรเจกต์ tnong เจเจเป็นเก้าพี่เงวัน789เทนนดีคือเป็นรายการเราจะทำเจเป็เก้าซาวด์เวิร์ลครับแล้วก็มีเทนนียี่สิคนเข้ารายการซึ่งจะเป็นรายการซาวด์เวิร์ที่จะออนแอร์ทางช่องวันครับเดี๋ยววันที่3เนี้ยก็จะได้ไปร่วมแถลงข่าวแล้วก็พูดคุยในในในวันนั้นเหมือนกันครับก็รายการนี้จะมาประมาณกลางๆปีนี้ครับหาดเด็กมาจากไหนพี่ยงอันนนี้หลาายยคอก ไา้เปยยังไง่ะฮะก็หลายๆพลายคก็คือน้องๆมาสมัครตอนเวลาประกาศดาราเทนนี่หรือประกาศรับสมัครต่างครับแล้วก็อีกอันก็คือเรามีทีมงานคอยคอยสอดส่องเด็กๆตามโซเชียลมีเดียจริงจริงๆพอเวลาพอเวลาเราสอดสอดส่องเด็กๆน้องๆคือจะมีหลายๆคนที่ได้ผ่านเข้ามาออเดชั่นแล้วน้องบางคนอยู่กับเรามาตั้งแต่12-13 แล้วก็มาอยู่ปีนี้อาจจะอยู่มา3-4ปีแล้วต่สมัยยุคที่เราเรียนทำนาดาวกันอยู่อะไรเงี้ยครับพี่ยอมยอ้อนเป็นอันพี่ยอมย้อนปนิดนึงที่พี่ยอมบอกว่าอยากจะปั้นเด็กให้โกนงโตคือโกนงโตไปแค่เกาหลีหรือว่าโกล b a l แบบทันะ่วโลกอะไรเงี้ยจริงพี่ไม่ได้เชิงตั้งใจคือจริงเราอยากทำเราอยากทำงานอ,อยากทำศิลปินทีป๊อปให้คนไทยฟังก่อนับ แล้วก็เมื่อคนไทยฟังแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเราไม่อยากจํากัดแค่ว่าพอเราทําเพลงปีป๊อปแล้วเราไม่ได้อยากแค่อยู่ในแค่ให้คนไทยฟังเราอยากพาทีป๊อปออกไปสู่ระดับสากลด้วยทีนี้พอไปสู่ระดับสากลสําหรับพี่ก็ือสากลก็คือไปทั้งหมดครับไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปแค่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนอกเขาหมอกที๊อปของไทยอยัองไงบ้างของพี่โอเคเออได้ดีเสิร์ชต้องไหมคะพอ พอทําความเข้าใจมาบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าใจร้อเรเว่าว่าคนคนต่างชาติมองที่ระมานี้อาจจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องว่าพ,พี่ว่ายุคนี้นนอาจจะไม่ใช่ยุคแบบสวยหล่อหรือเริ่มต้นมาแล้วต้องเก่งมากๆจริงๆยุคนีมน้มันเป็นยุคของศิลป,ปินที่เริ่มต้นจากเขามีความพยายามเขามีความตั้งใจซึ่งาภาษามันเป็นมันทุกวันนี้ศิลป,ปินดนตรีโดยเฉพาะดนตรีด้วยเนะมันเป็นเรื่องมันเกินขอบข่ายของแบบ หมายถึงว่าโดนตรีมันพาให้มันมันพาให้พวกเราก้าวข้ามเรื่องภาษาไปได้แล้วอะถ้าเขาศิลปินคนนั้นมีความตั้งใจมีความพยายามแล้วก็ทําเพลงหรือทํางานออกมาอย่างต่อเนื่องสม่ําเสมอพี่ว่าก็มีโอกาสที่จะไปถึงกลุ่ม คนฟังหรือคนดูที่กว้างขึ้นมา,มากๆต่อไปได้ในอนากตแต่จริงมักระท้่งการไปสู่ระดับสากลครับมาที่พี่ปิงบ้างในส่วนของโปรดักชั่นเราเราจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างาหลายคนเขาพอนื้อเสียงพี่ปิงนอกจากจะเห็นซีรีส์หรือภาพยนตร์หรืออะไรอย่างนี้ <c oughs> จะมีโอกาสจริงๆยังน่าจะมีต่อเนื่องแน่นอนครับจริงๆสิ่งเดิมที่เราทำกันมาตลอดตั้งแต่สมัยทำนาดาวยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่ปั้นไว้อยู่ประมาณสองสามโปรเจกต์ แล,และมากกว่านั้นด้วยนะฮะหมายถึงว่าสองสามโปรเจกต์นี้น่าจะได้เห็นภายในเร็วๆนี้ครับก็อย่างผมคิดว่าซีรีส์เรื่องแรกที่เป็นรูปธรรทจริงๆอย่างน้อยน่าจะมาปีหน้าเลยครับเพราะว่าปกติเวลาเราทำซีรีส์เรื่องหนึง่งเราใช้เวลานานมากเวลานในการทำโปรดักชันอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นงานงานสเกลที่สเกลที่แบบสั้นๆลงมาหน่อยครับอันนี้น่าจะได้เห็นอย่างต่อเนื่องจะพยายามทําอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับก็จะเริ่มมีงานแรกแล้วก็จะเป็นงานที่เราคอแลแลบกับ,แบ,บ,แบ ซึ่งก็คือเนสกาแฟครับเดี๋ยวก็จะเป็นตัวโปรเจกต์เล็กๆเ,เ,เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์สเกลที่แบบว่าดูดูสั้นๆเออแล้วก็แล้วก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ <MBA. S 1> ก็ <MBA. S 1> อะไรนะครับผม เออไม่เป็นช็อตเป็นช็อตคอนเทนต์ลงมาหน่อยครับใช่ครับก็อาจจะอาจจะเป็นแมันมันเป็นแนวทางที่เราเองก็ยังไม่เคยลองเลยครับหมายถึงว่าแนวทางฟอร์แมตหรือว่าแนวทางของวิธีการทําแนวทางช่องของนี้แหละยังไม่เคยทำเลยครับก็ก็อยากลองครับคือทุกวันนี้คอนเทนต์มันหลากหลายเดี๋ยมันไม่ได้จ้อเป็นต้องเป็นลองฟอร์มแบบภาพยนตร์ที่ความยาวสองชั่วโมงหรือซีรีส์หนึ่งหนึ่งชั่วโมงคือตอนนี้ทุกคอนเทนต์มันหนึ่งนาทีสามสิบวิ 5นาที10นาทีมัน, <m> มนกลายเป็นคอนเทนต์ที่ไปถึงคนดูได้หมดแล้วก็พี่ปิงอ่ะสนุกกับการทิ่งนีสครับคือคือตัวผมรู้สึกว่าเ,เราเราทำซีรีส์แบบที่เราคุ้นเคยมามา,มาหลายครั้งแล้วฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังอยากทำอันนั้นต่อแหละแต่เราอยากลองหาพื้นที่ใหม่ๆบ้างทุกวันนี้ในทางการทำคอนเทนต์นะครับมันมันเป็นอะไรก็ได้แล้วจริงๆฮะอย่างที่เราจะเห็นเลยว่าแบบบางทีสิ่งที่มันดังมากๆมันไม่ได้เป็นลองฟอร์มซีรีส์เลยมันมาในรูปแบบอื่นๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นพื้นที่่ทเเเรรราาาาู้้สึกกกววอออยใชบบิษััั6 House พตงไปจ ความสนุกใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นพาร์ทเนอร์ใหม่ๆแพลตฟอร์มใหม่ๆไอเดียใหม่ๆผมคิดว่ามันไปได้หมดเลยครับก็เลยตั้งใจว่าอยากจะเนี่ยสร้างคนทํางานรุ่นใหม่ๆด้วยเพื่อที่จะมาเจอทิศทางใหม่ๆในการทํางานครับจะฉีกแนวไปจากเดิมไหมคะหรือว่าอาจจะเป็นลายเส้นที่แบบคล้ายๆเดิมหม ผมว่าจริงๆพอมันผมไอ,ไอเรื่องลายเส้นหรือรสนิยมมันมาพร้อมคนทํางานมั้นคั <Okay. S 1> คืออย่างที่ผ่านมาผมเองก็ทำซีรีส์นาดาวทุกเรื่องที่ผ่านมาผมมีส่วนร่วมหมดเลยงี้ะไม่ว่าจะเขียนบทกํากับโปรดิวอะไรเงี้ยครับแล้วมันเลยคงติดตัวไปแหละ oh, <okay. S 1> อัตโนมัติมันคงเลี่ยงไม่ได้ว่ามันคงเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยแต่ว่าพอเราจะมีคนทํางานหน้าใหม่รุ่นใหม่ๆมาผสมด้วยครับ <Okay. S 1> ผมรู้สึกว่าอันนี้มั้งที่จะทําให้เกิดเคมีใหม่ๆเราอาจจะมีพุ่มกับหน้าใหม่เกิดขึ้นมาอีก mm hmm. อย่างที่เราเห็นว่าทีรีที่ผ่านมาหลายๆเรื่องเเรราาาาาากกก็็นนนน้ํหหใม่่่ลยคววทุึส มันก็จะมีรันิยมวิธีคิดบางอย่างที่มัแตกต่างจากเราครับก็คิดว่าอะไรที่ยังคุ้นเคยกันอยู่น่าจะยังได้ดูอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพยายาม explore พื้นที่ใหม่ๆไปด้วยครับพี่ปิงคะในพาทของซีรีส์เรื่องของนักแสดงรเราใช้คือการอนกแสดงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วหรือตั้งใหม่อ๋อจริงๆผมว่าวิธีคิดเรื่องนักแสดงอะครับมันมีบางอย่างที่เราเรียนรู้มาจากตั้งแต่ตอนสมัยทํานาดาวด้วยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ่อตอนเดียวตอนทำนาดาวเนี่ยเรามีนักแสดงในสังกัด ของเราเองอยู่เหมือนกันที่เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะพอเราคุ้นเคยพอเรารู้จักบุคลิกน้องอะไรเงี้ยฮะเราสามารถทํางานได้สะดวกในแบบหนึง่งแต่ในขณะเดียวกันเองเรารู้สึกว่าเราเองก็ไม่ได้อยากให้โปรเจกต์อ่ะมันมีแต่น้องเราอย่างเดียวเราอยากให้มันมีนักแสดงหน้าใหม่ด้วยเราจะเห็นว่าอย่างสมมติตอนรักจุดใจในฉุกเฉินเราได้ทางานกับดาวิกาอะไรเงี้ยครับหรือโปรเจกต์อื่นๆเราได้ทางานกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตอนทําเลือดข้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าพอเราจะทำคอนเทนต์เป็นตัวตั้งนะครับเราไม่ได้อยากยึดเลยว่ามันจะเป็นเด็กแบบเด็กมาจากไหน ไม่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือยงไงฮะเรารู้สึกว่ามันมันเปิดกว้างในพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเราจะมันเลยจะเห็นว่าอย่างที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นซีรีส์วัยรุ่นเยอะหน่อยจากนาดาวเพราะว่าเรามีนักแสดงวัยรุ่นค่อนข้างเยอะแต่คิดว่าหลังจากนี้ฮะมันอาจจะมีซีรีส์ที่หน้าตาต่างไปจากซีรีส์วัยรุ่นแล้วอันนี้อาจจะเป็นเคมีใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเอออยากลองลงไปทำเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงครับจริงจริงอีเหตุผลหนึ่งที่ที่อ่าห้าคูณหกเขาเป็นบริษัทย่อยและแยกไป กดรแสดงก็ต้องทําหน้าที่ในการพัฒนานักแสดงหรือศิลปินกลุ่มนั้นให้ให้ดีพอกับการที่บริษัทโปรดักชั่นอยากชวนไปเล่นหนังเล่นละครใช่ไหมเโปรดักชันใช่ที่ปิงก็จะโฟกัสเรื่องการทำคอนเทนต์ที่ดีครับย้อนค่ะสุดท้ายจนถึงวันนี้ค่ะคู่ฟักมาแล้วทาดาเปิดความคาดหวังความกดดันแค่ไหนเพราะแน่นอนว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตมันดีไปแล้วแล้วมันปิดไปแล้วพอวันนี้มาเปิดใหม่อย่างเงี้ยค่ะพี่อาจจะเป็นเพราะว่าเราทํางานมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็อาจจะ อาจจะอยู่ช่วงปลายๆของการทํางานแล้วด้วยก็เลยก็เลยคิดจริงๆตอนนี้ไม่ได้มองอะไรเป็นความกดดันเลยครับมองทุกอย่างเป็นความสนุกเป็นความสุขหมดเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทําอะไรเราไม่สนุกทําอะไรเราไม่มีความสุขจะจะขอเลือกไม่ทําในช่วงเวลาเหล่านี้อะไร้ยแล้วก็ ถ้ามีน้องๆคนไหนแบบอยากจะมาสรุปสนุกกับเรามาจอยกับเราจริงๆตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่นะฮะหรือแม้ทั่งฟรีแลนซ์ที่แบบอยากจะชวนมาสามารถมาร่วมแจมกับพวกเราได้ใครขาดคนเนี่ยเดี๋ยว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 พี่ลงประกาศเลยครับคือเป็นาเรครับคือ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 อย่างที่บอกครับว่าพอถามว่าถามว่ากดดันไหมมันถ้าเป็นในอดีตมันคือภาวะแบบนี้ก็คงกดดันแหละครับแต่ว่าพอเราผ่านปสักระยะเรารู้สึกว่า มันกดความกดดันมันไม่ได้ช่วยอะไรเราอะมันแค่แค่ว่าเราต้องลงไปทําเต็มที่แล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราทําเป็นหลักเรามันยังไม่ดีแล้วก็แก้ไขมันทํามันให้มันดีขึ้นเรียนรู้จากมันครับฝากบริษัทแล้วฝากน้องๆผลงานน้องทีทีเลยค่ะพี่ฝากเด็กๆด้วยนะครับฝากน้องๆฝากบริษัทพี่ปิงด้วยฝากเด็กๆศิลปินทั้งมิกฟูดแล้วก็เด็กๆเจ็ดไปเก้าเนีด้วยครับเพราะว่าจากที่ทํางานกับน้องๆมาเชื่อมั่นมากๆเลยว่าเด็กๆ ทั้งคนทํางานที่เป็นทั้งทั้งทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งตัวศิลปินน้องๆที่เป็นเด็กฝึกทุกคนตั้งใจมากๆครับกับโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ถ้ามีอะไรจริงๆตอนที่ผลงานเราถูกปล่อยไปแล้วสามารถฟีดแบ็กกลับมาได้เราจะพยายามเรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนางานแล้วเราให้ดีขึ้นต่อไปรวมทั้งศิลปินของเราด้วยครับครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ